สวัสดีครับ ตู้เชื่อม 140 นะครับ ลูกค้าแจ้งว่าปรับไฟไม่ได้นะครับ โดยรวมแล้วเครื่องใหม่ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ เนี่ยครับ ใหม่กิ๊บเลยครับ หลังจากที่รื้อ body มาแล้วนะครับ เราจะไปลองเสียบปลั๊ก test ดูอีกทีนะครับ ก็เครื่องเปิดติดนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่า กระแสหน้าจอขึ้นไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับ มันขึ้นได้ 70-80 เองครับ ก็เนี่ยครับ ไม่มีอะไรมากเลยครับ อาการแบบนี้ ถอดสายหน้าจอออกแล้วก็เสียบใหม่ครับ หรือขยับขยับให้ดีครับ เนี่ยครับ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วครับ มันเป็นที่การจัดส่งอะครับ บางทีมันสั่นสะเทือนนะครับ บางทีกล่องพัสดุเราเขาโยนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็สะเทือนสะเทือน มันก็เคลื่อนได้หมดอะครับ ของแบบนี้ เสียบปลั๊กจริงแล้วนะครับ โวลต์ก็ออกนะครับ ไฟปรับได้ 145 นะครับ ก็ถือว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเชื่อมดูนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อมแล้วนะครับ ก็กระแสหน้าจอที่ออกก็ตรงนะครับ เนี่ยครับ 145 พอดีเลย ก็หรี่ได้นะครับ แรงได้หรี่ได้นะครับ เครื่องนี้ก็น่าจะจบงานครับ หลังจากที่ test เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทากาวนะครับ ยิงปืนกาวนะครับ กาวซิลิโคน อาการเนี่ยครับ เป็นแค่สายหน้าจอแค่นั้นเองครับ มันเคลื่อนนะครับ มันเป็นไปได้อะครับ มันไม่ได้ผิดพลาดที่โรงงานนะครับ แต่มันผิดพลาดที่ขนส่งอะครับ การจัดส่งอะครับ เราก็โทษเขาไม่ได้นะครับ เครื่องนี้ลูกค้าขอเคลมก็ให้เคลมนะครับ ก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องดูนะครับ วัดโวลต์ที่ออกนะครับ ก็กระแสหน้าจอขึ้นใช้ได้นะครับ เคาะเคาะแล้วไม่เคลื่อนนะครับ อันนี้วัดโวลต์ได้ 66 67 ก็ถือว่าผ่านนะครับ เครื่องนี้จบงานครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ขอบคุณครับ